เป็นยังไงบ้างคะพี่แต้วหลายๆคนอาจจะรู้สึกว่าทำไมเราไม่ได้เจอพี่แต้วทุกวันอาทิตย์เลยแต่จริงๆพี่แต้วนิมนต์พระอาจารย์ไปที่
ได้ค่ะ ขอขออภัย ใช่ค่ะ
บริษัทก็ทุกๆสองเดือนครั้ง
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
นี่หนูก็นับรอเวลาแล้วค่ะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะก็ต้องกราบขอบพระคุณพระอาจารย์ ด้วยนะเจ้าค่ะที่ให้โอกาสไปไปที่ออฟฟิศทำให้น้องๆซึ่งเป็น รุ่นใหม่
ค่ะ
range อายุก็ไม่ไม่เกินสามสิบกว่าๆนิดๆอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เขาได้เข้ามาสู่ทางธรรมบ้างเพราะว่าถ้าเกิดว่าเข้าไป ตั้งใจสวดมนต์นั่งสมาธิ แบบเข้มข้นเนี่ยเขาคงไม่รับ เขาเขาเขาคงไม่รับแน่ๆแต่ว่าวิธีการของพระอาจารย์เนี่ยพระอาจารย์ สั้นรัดตัดตรง
ค่ะ
ปฏิบัติเลยแล้วรู้เลยว่าเป็นยังไง
ปฏิบัติเลย อ่า
อะไรเงี้ยทำให้ทำทำให้เขาก็สนใจครั้งแรกอาจจะมึนงงมึนงงแต่พอมาครั้งที่สองครั้งที่สามแล้วก็ เห็นได้ชัดว่าน้องๆที่ออฟฟิศเนี่ยเขาเขาเขายินดีที่จะเข้ามาฝึก
อืมค่ะ
ใช่ค่ะแล้วอย่างน้อยเนี่ยมันเหมือนเป็น สิ่งที่พระอาจารย์สอนเนี่ยก็คือเหมือนทุ่นช่วยชีวิต พอถึงเวลาเนี่ยเราก็หยิบทุ่นนี้ขึ้นมาช่วยชีวิตได้เพราะเรารู้ว่า
ค่ะ
วิธีการขจัดทุกข์ของเราเนี่ยมันอยู่ที่ไหนแล้วมันทำยังไง
อืม
ถ้าเกิดว่าเราเราไม่มีทุ่นเลยเราก็จะลอยไปตามน้ำตามกระแสน้ำจมดิ่งลงไปแต่พอมีทุ่นปุ๊บมันก็จะทำให้เราอะอยู่กับทุ่นได้
ค่ะ
เมื่อกี้ที่ฟังน้องปั้นพูดก็คือก็คือให้ฝึก จับทุ่นบ่อยๆเห็นทุ่นบ่อยๆ
อืม
ว่าทุ่นอยู่ตรงไหน
ค่ะ
ถ้าเกิดว่าไม่เห็นอะไรเลยนานๆเดี๋ยวเดี๋ยวทุ่นจริงๆทุ่นก็ลอยอยู่ตรงที่เดิมนั่นแหละ
อ๋อ
เพียงแต่ว่าเราเราอ่ะอยู่ไหนอยู่ไหนอย่างเงี้ยไม่ได้
ใช่ใช่ เราไม่คิดจะมองอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่ค่ะอย่างของน้องปั้นก็คือดูที่ทุ่นแล้วก็
อืม
ลองจับดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็พัฒนาไปมียืนบนทุ่นได้ด้วยอันนี้คือเยี่ยมยอดมากอันนี้จากรุ่นพี่โรงเรียน
อืม ใช่ จากรุ่นพี่อ๋อรุ่นพี่โรงเรียนเตรียม <laughs> แล้ว
อันนี้รุ่นพี่โรงเรียน ไม่กล้าเรียกเลยเลยรุ่นทวด
<laughs> รุ่นพี่
จริงๆรุ่นทวด
เขาปั้นอ๋อ
ทวดแล้วเกินทวดไปอีกทวดทวดทวดไปแล้วอย่างเงี้ยค่ะค่ะ
แล้วพี่พี่แต้วใช้ทุ่นช่วยชีวิตบ่อยไหมคะ
หลังๆนี่
แล้วการเปลี่ยนแปลงที่มันเกิดขึ้น
หลังๆนี่ทำทำเยอะขึ้นแล้วก็มีความทุกข์ถาโถมมาเป็นความทุกข์ที่จริงๆเราเราไม่ได้เป็นคนก่อแต่บังเอิญมันอยู่ใน
ค่ะ ค่ะ
process ของการกระทำนั้นๆเราก็เลยมีความทุกข์เกิดขึ้นหลังๆความทุกข์ก็ก็เอ่อเราก็รู้แหละว่าวิธีการจัดการมันคืออะไรแต่มันก็จะมีบ้างที่เอ่อจิตเอ่อความรู้สึกความคิดมันก็ลอยฟืดไปแต่ว่ามันก็ยัง
ค่ะ อืม
ฟึบฟึบกลับมาได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเราก็เอ่อทำให้ระยะเวลาแห่งทุกข์มันสั้นลง
อื
ใช่ค่ะมันสั้นมันมันสั้นลงมากแล้วระยะหลังเนี่ยก็คือพอเวลาไปนั่งนั่งรออะไรตอนนี้ค่ะ
ม ค่ะ
ตอนนี้เนี่ยก็จะติดนอกจากจะดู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 จิตแล้วเนี่ยก็จะติดหนังสือสวดมนต์ไว้แล้วมันสนุกมากเลยคุณปั้นก็คือเรา
สนุกมาก
บทสวดทำวัดเช้ายาวใช่ไหมทำวัดเย็นก็ยาวเราก็ต้องลุ้นว่าขอให้เราสวดให้จบก่อน
ทำเวลา
อ่ะ ใช่อย่าเพิ่งเรียกอย่าเพิ่งเรียก
<chuckles> อ๋อ
วันกับเมื่อวานนั่งรอหมอภูมิแพ้อย่าเพิ่งเรียกอย่าเพิ่งเรียกตก
อืม
มีความสุข
อืม
แล้วเราก็ได้โฟกัสด้วย
อืม
ใจไม่ต้องลอยหรือว่าไถเรียวไปไหนไม่ต้อง
อืม
ก็คือได้ฝึกด้วยอะไรเงี้ยค่ะก็ฉะนั้นก็จะควบคู่กันไปแล้วตอนนี้พอเวลาเดินไปไหนเนี่ยค่ะจิตบางทีเราก็จะเดินนับซ้ายขวาซ้ายขวาหรือว่าก็ลองระลึกว่าตอนนี้กายทำอะไรแล้วก็ดูว่ากายเราทำอะไรอยู่ ค่ะ
อืม
ก็เริ่มเริ่มทำให้มันเวลาที่จะ ปฏิบัติมันก็ง่ายเข้า
อืม
สรุปก็คือต้องฝึกระหว่างวัน
ต้องฝึกไปเรื่อยๆ ทำให้เหมือนระยะเวลาการรอคอยของเรา
ใช่
เพราะส่วนใหญ่เราจะมีแต่คำว่าเมื่อไหร่จะได้คิวสักที เมื่อไหร่จะถึงตาเราสักที
อันนี้ไม่ต้องเลยลุ้นเลยว่าจะจบไหม
อันนี้ไม่ต้องเลยคือดูจิตไปเรื่อยๆสวดมนต์ไปเรื่อยๆ
ใช่ใช่ว่าจะแบบจะจบตรงจบจบเลยไหมแผ่เมตตาเสร็จหรือเปล่าอะไรอย่างนี้
โอ้โห <chuckles> โอ้โห
ใช่ค่ะ ลองดูคุณปั้นแต่ที่ระหว่างยืนรออะไรเงี้ยไม่ไม่ไม่ต้องจัดเลย
เป็นไงคะพี่ปั้น อืม
ค่ะ
เราตอนเราดูจิตไปแล้วก็สวด
อ๋อค่ะ
สวดไป
สวดทุก
<chuckles> สวดแผ่เมตตา
อ่ะ แล้วก็พยายามพยายามสวดมนต์ทุกเช้าเพราะว่าพี่เปิ้ลก็พยายามบอกว่าเออสวดมนต์ตอนเช้านี่มันช่วยเยอะมากอะไรเงี้ยก็เลยได้ทำทุกเช้า
แผ่เมตตาเนาะ อืม
พยายามทำให้เป็นกิจวัตรนะคะแล้วพอเหมือนกับพอเราจิตเราได้ตั้งมั่นอยู่เนี่ยเหมือนเราจะอยู่ที่จิตได้มั่นคงมากขึ้นนะคะมันก็เหมือนกับเรามีที่เกาะแต่ถ้าเช้าไหนยุ่งมากต้องรีบไปไม่ได้สวดมนต์หรือไม่ได้โฟกัสให้จิตอยู่ที่ฐานเนี่ยค่ะมันจะหลุดไปเรื่อยหลุดไปง่ายมากอันนี้ก็เป็นสิ่งที่พยายามทำคือตั้งแต่วันเกิดปีนี้แล้วปั้นห้าสิบสามอะค่ะปั้นก็รู้สึกว่าเอ้ยอีกเจ็ดปีเราเกษียณละเป็นเหมือนกับเป็นจุดที่เป็นจุดที่รู้สึกว่าเออเราต้องรีบพยายามปฏิบัติเพราะเราก็ไม่รู้ว่าเราจะป่วยเราจะอะไรเมื่อไหร่อะไรเงี้ยก็แบบอยากในเจ็ดปีนี้คือที่ผ่านมาเนี้ยปฏิบัติมาตั้งนานแล้วนะคะปฏิบัติมาตั้งแต่อายุสามสิบกว่าตั้งแต่ลูกยังไม่กี่ขวบอย่างเงี้ยแต่มันพอมันก็รู้สึกว่าเรายังมีเวลาไงแต่พอแบบเอ้ยเหมือนมานั่งคิดว่าเอ้ยเดี๋ยวเราก็ไม่สบายนู่นอย่างตอนเป็นโควิดเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่เราจะทุกอย่างมันไม่แน่นอนก็เลยรู้สึกว่า
อืม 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 ค่ะ อืม อืม อืม
เออเจ็ดปีถ้ายังอยู่เนี่ยตรงเนี้ยเราก็แบบพยายามทำให้เต็มที่อะไรเงี้ยที่เหลือก็แบบเป็นกำไรไปคืออยากทำทุกอย่างให้แบบ ไม่รู้เป็นเป็นแบบอย่างอย่างขอตำแหน่งวิชาการก็เหมือนกันพี่เปิ้ลก็บอกว่ารีบทำให้จบเพราะว่าไม่งั้นเราไม่รู้ว่าอะไรพออายุมากเนี่ยตอนนี้เพื่อนๆจะขอเนี่ยมันช้ามันมัน <chuckles> มันสมองไม่ไม่เหมือนเดิมมัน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 โฟกัสทุกอย่างไม่เหมือนเดิมคือแบบพอเราทำเสร็จไปคือจบแล้วเราไม่ต้องยุ่งตรงนั้นละเราก็มาจุดเรื่องอื่นอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเออตอนนี้เรามีแรงเรามีกำลังเราแบบนั่งสมาธิเรายังไม่หลับเราทำให้ดีที่สุดตอนนี้ดีกว่าเพราะถ้าเรารอเราเกษียณแล้วมาโฟกัสปฏิบัติตอนนั้นอายุเยอะพี่เปิ้ลก็บอกอายุเยอะแล้วมันอาจจะยากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยป้าก็เลยรู้สึกว่าเออรีบรีบเราต้องรีบพยายามอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นอาจจะเป็นไทป์แบบนี้ที่แบบก็ไม่ไม่แน่ใจว่าอาจจะไม่ดีจริงๆอาจจะต้องแบบปฏิบัติสบายๆแบบไม่ต้องตั้งใจหรือเปล่าแต่ว่าเหมือนกับเราก็อยากจะทำให้ได้ดีที่สุดเพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่า
อืม อืม
ชาตินี้เราทำได้แค่ไหน เดี๋ยวเกิดมาชาติหน้าไม่โชคดีอย่างนี้ เกิดไม่เจอหลวงพ่อหลวงลุง ไม่เจอพุทธศาสนา ไม่เจออะไรอย่างเงี้ย เราจะไปหลุดไปอยู่ตรงไหนเราก็ไม่รู้อะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วถึงชาตินี้เราไม่ได้ทำอะไรที่มันไม่ดี แต่เราไม่รู้ว่าชาติก่อนๆเราสะสมอะไรมาโชคดีชาตินี้ได้เกิดมาเป็นคนนี้ หรือว่าได้มาเจอพุทธศาสนาเจอหลวงพ่อหลวงลุงนี้ แต่ชาติก่อนๆที่เราฝังอยู่ข้างในลึกๆอะไรอย่างเงี้ย เออ มันคงจะมีเยอะเราถึงปะทุบ่อยๆ <laughs> ก็เลยรู้สึกว่า เฮ้ย เราใจเย็นไม่ได้ เราต้องรีบ เราต้องพยายามอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยรู้สึกว่า เออ พอตั้งใจจริงๆว่า เจ็ด ปีนี้จะทำเนี่ย ตอนแรกมันก็ยังไม่ค่อยได้ แต่เหมือนกับเราก็อะไรที่เราเคยเริ่มไม่ได้ เหมือนมัน พอเรามีความมีจุดมุ่งหมายอะ มันจะตัดออกไปได้ เราจะละอะไรที่เราไม่เคยละได้ง่ายขึ้นอะไรอย่างเงี้ย อาจจะเป็นเพราะว่าเราตั้งใจว่า เออ เอาจริงแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ค่อยๆทำไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย ก็รู้สึกว่า เออ ก็อยู่ในทาง แล้วก็หมั่นมาทุกอาทิตย์อย่างเงี้ยค่ะ แล้วทุกครั้งที่แบบ เออ เราก็พยายาม adapt ไปว่าอันไหนที่มันเข้ากับเราได้บ้าง อย่าง เอ่อ เราแบบฟุ้งซ่านไปอยู่กับความคิดเยอะ ก็พยายามมาอยู่กับลมหายใจให้เยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ บางทีก็ช่วยได้บ้างระหว่างวัน แล้วมันก็จะเป็นกุศลมากกว่าอะไรอย่างเงี้ย พออยู่กับลมกับหายใจ แต่ว่าก็คือทุกครั้งมาก็จะมาถามหลวงพ่อมาคุยกับหลวงลุงอะไรเงี้ย ก็พยายามเอาไป adapt ให้ทุกอย่างให้มันแมทช์เข้ากับตัวเราเอง เหมือนที่เรียกโยนิโสมนสิการใช่ไหมคะ ก็คือทุกอันน่ะหลักที่หลวงพ่อหลวงลุงให้คือสุดยอดอยู่แล้ว แต่ว่าแต่ละคนพื้นฐานแต่ละคนก็ไม่เท่ากัน พื้นฐานจิตแต่ละคนไม่เท่ากัน เราก็ต้องมาไปประดับปรับให้เข้ากับตัวเราเองว่า เฮ้ย ตรงเราอ่อนตรงนี้ เราอะไรอย่างเงี้ย เราจะทำยังไง เราอยู่กับความคิดเยอะ อะไรอย่างเงี้ย เราจะทำยังไง ก็กลับมาอยู่กับ อ่า ต้องตอนเช้าต้องตั้งมั่นให้มากขึ้น อะไรอย่างเงี้ย พยายามดึง ปั้นเหมือนกับบางทีปั้นรู้สึกว่าปั้นพยายาม ปั้นอาจจะเครียดในตอนเช้าแบบพยายาม พยายามดึง แต่ว่ามันจะทำให้ในทุกวันเนี่ยตอนกลางวันมันอยู่ได้ดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ย พี่เปิ้ลบอกว่าก็คือน้องปั้นอะฟุ้งค่ะ น้องปั้นก็ต้องตั้งพยายามมากกว่าคนอื่นอะไรอย่างเงี้ย ก็คือแต่ละคนก็อาจจะต้องพยายามปรับไป แล้วก็มาจูนกระแสสบายๆของหลวงพ่อหลวงลุง แล้วก็ถ้าเราอยู่กับฐานจิตได้มากๆขึ้นอะไรอย่างเงี้ย เหมือนอย่างพี่เปอร์ คือฟังพี่เปอร์ทุกครั้งฟังพี่เปอร์แล้วก็ เฮ้ย ทำไมเธอไปไกลจังอะไรอย่างเงี้ย ก็คือแบบเราก็อยากทำให้ได้ด้วยอะไรเงี้ย เพราะว่าเราก็ไม่อยากจะ เฮ้ย เดี๋ยวพอตายแล้วเขาไปนู่นเราลงไปนี่อะไรเงี้ย <laughs> ก็ไม่อยาก ก็แบบว่า เออ ก็ ก็พยายามตั้งใจ พยายามตั้งจิตให้ได้เป็นกุศลตลอดอะไรเงี้ย แต่ว่ามันก็ทำยาก เพราะเราคุ้นชินกับอยู่กับความคิด มันก็อาจจะยาก ก็คือต้องพยายามมากขึ้นอะไรเงี้ย
อืมแต่หนูว่าอาจจะเป็นเพราะว่าเหมือนพี่ปั้นที่พูดแบบนี้ไม่ใช่ว่าโอ้โหเราแบบเหมือนแบบมีความอยากหรืออะไรน่าจะเป็นการที่ตั้งอยู่ในความไม่ประมาทหรือเปล่าคะเพราะเห็นความไม่แน่นอนของโลกหรือว่าเรื่องราวมันก็เลยเหมือนแบบพอพี่ปั้นเหมือนตั้งอยู่ในความไม่ประมาทเฮ้ยเราแบบเหมือนประมาทไม่ได้แล้วนะต้องดูจิตทีนี้เรื่องราวที่มันเกิดขึ้นเดี๋ยวมันความไม่แน่นอนนะไม่รู้พรุ่งนี้จะอยู่ด้วยกันหรือเปล่ามันก็เลยช่วยให้เราปล่อยวางได้ง่ายขึ้นอีกหรือเปล่าคะ
อืม ค่ะ
หนู
พอเรื่องยังพอทุกครั้งที่ไม่สบายเหมือนเราจะวางได้มากขึ้น อย่างตอนที่เป็นโควิดอย่างเงี้ย ก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยจริงๆถ้าเกิดเราต้องไปจริงๆเราก็คงไม่ได้เดือดร้อนมาก เราก็ดูจิตแล้วเราก็ไป คือเหมือนเมื่อก่อนคือ ก็ต้องห่วงนู่นห่วงนี่จัดการนั่นเลยอะไรอย่างเงี้ย คือเหมือนกับทุกครั้งที่ไม่สบายหรือป่วยก็จะรู้สึกว่าเออเราก็ไปง่ายๆได้ คือแบบว่าก็อาจจะดีด้วยไม่มีภาระทิ้งภาระไปหมดเลย เพราะว่าไม่งั้นมันก็ต้องจัดการนู่นนี่นั่น ถ้าเรายังแบบอยู่อะ เราก็ต้องมีลูกที่เราต้องดูแล ถ้า ถ้าเรามีอะไร ถ้าเราไปก็พี่เปิ้ลจัดการแล้วกัน อะไรประมาณนั้น <laughs> เพราะอย่างตอนนี้พี่เปิ้ลเขาก็จะสบาย เพราะมันจัดการหมดอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็ชิลสบายอะไรอย่างเงี้ยค่ะค่ะ
อ๋อ เลยนั่งลงภวังค์มีความสุขเลย
เลยนั่งลงภวังค์ไป <laughs>
ค่ะเออพี่แต้วฟังเราเป็นยังไงบ้างคะเหมือน
ค่ะ
ก็เห็นด้วยค่ะแล้วก็แล้วก็ที่บอกบอกว่าเราก็ไม่รู้ว่าเราจะตายเมื่อไหร่
อ๋อ
อันนี้มันเป็นเรื่องปกติ
ค่ะ
นะคะไม่ว่าจะอายุแค่ไหนก็ตายได้
อืม
ใช่
แล้วก็ร่างกายเรากับชีวิตนี้มันก็เป็นสิ่งเปราะเปราะบาง
อืม
อืม
ไม่ตายบางทีเราก็อาจจะพิการได้ เพราะฉะนั้นมันอาจจะเป็นตัวอุปสรรคขัดขวางในการปฏิบัติ
อืม
ดังนั้นเนี่ยก็ก็ตามที่คุณปั้นบอกก็คือแนวทางนี้ก็คือน่าฝักใฝ่เป็นอย่างยิ่งก็คือต้องระลึกอยู่ตลอดเวลาว่า
ต้องระลึก
อืม
ว่าว่าเราจะตายเมื่อไหร่ก็ได้ เพราะฉะนั้นก็รีบปฏิบัติไป แต่ว่าอย่าอย่าเครียดก็คือบ่อยๆเรื่อยๆ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะเรื่อยๆทีๆขึ้นเรื่อยๆเพราะว่าเดี๋ยวมันเราเราเราก็
อืม
มันแล้วแต่บุญที่ทำมาด้วยเนาะว่าเราสะสมมาขนาดไหน แต่ก็ไม่ต้องกังวลว่าว่าว่ามันมันมันจะมาขนาดไหนไม่ใช่ประเด็นประเด็นคือตอนนี้ทำมาเปล่า
อืม <chuckles>
ประเด็นคือตอนนี้ เราเห็นทุนข้างหน้าเราหรือเปล่า
อ่าใช่ใช่เราทำทำหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็แค่นั้นเอง
อื ม
ค่ะ
ค่ะ
อ่ะอันนี้เอาคำน้องปั้นมาพูด
อ๋อ อ๋
<chuckles>
อ
ค่ะใช่
คือ คือทุกครั้ง คือตั้งแต่วันที่มาปฏิบัติแรก ๆ ที่ ที่ปฏิบัติแล้วระลึก ที่ ที่ ที่เคยเล่าหลายครั้งแล้วอะค่ะ
ค่ะ
ที่เหมือนกับจิตแยกออกมาดูกายอะไร ที่ตอนนั้นที่หลวงพ่อช่วยกำหนดให้อะค่ะ ปั้นก็รู้สึกว่า เออ เรารอดแล้วล่ะ คือตอนนั้นน่ะจิตมันบอกตัวเองว่าเรารอดแล้วล่ะ
อืม
เราเจอทางแล้ว คือเราคือใช่แล้ว
อ๋อ
คือเราก็รู้สึกว่า เออ จริงๆแล้วลึกๆแล้วจิตเรา เราโอเคแล้วล่ะ เพียงแต่ว่าตอนนี้ก็พยายามทำให้ได้มากที่สุดที่
อืม
ที่เราจะไปให้ได้ที่สุดมากเท่าที่เราจะทำได้ตามที่กำลังเรามีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม
แต่ว่าด้วยความที่เทรดคนเป็นแบบ personal type A อะไรเงี้ย ที่เขาที่นั่นกันก็จะเครียดจะนู่นนี่นั่น ก็ต้องพยายามมาที่นี่บ่อยๆมา แล้วก็เฮ้ย จริงๆหลวงลุงก็ปฏิบัติสบายๆ อย่าไปจริงจังว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
กัลยาณมิตรก็ดูไม่ค่อยสาระเท่าไหร่สบายสบาย
ค่ะช่วยกันได้ <chuckles> ค่ะ ก็คือแบบปรับไปปรับตัวเองด้วยปรับอะไรอย่างเงี้ยหลายๆอย่าง
อืม
ก็คือ เอ่อ personal type นี้มันก็ทำให้เราตั้งใจ แต่ว่าก็ต้องตั้งจิตแทนอย่างที่บอก
อ่า
ก็คือค่อยๆปรับไปค่อยๆปรับจากให้จากสมองให้มาอยู่กับตรงนี้ให้มากที่สุดค่ะ
ตั้งจิต ผ่อนคลาย อื
ค่ะ
มเนี่ยทำให้ระลึกถึงที่เขาปั้นพูดว่าเราให้อภัยตัวเองเนอะไม่เป็นไรแบบเผลอบ้างไม่เป็นไรแบบนึกได้
<chuckles> อืม
มันต้องเผลออยู่แล้ว
กลับมาดูจิตเพราะ
ค่ะ
อ่ะมันต้องเผลออยู่แล้วเป็นเรื่อง
มันเผลออยู่ตลอดเวลา
ค่ะค่ะ
ปกติ ค่ะใช่ค่ะเพราะเวลาเราโดนกิเลสซัดส่ายไปมายังไงมันก็ต้องเผลอหลุดไปอยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็ก็ดูไป
ค่ะ
ไม่มีอะไร
เพราะหนูคุยกับเด็กๆทีไรเขาก็จะพูดง่ายๆว่าเผลอก็ไม่เป็นไรนี่ครับก็แค่กลับมาดูจิต <laughs> เรารู้สึกมันไม่ได้ไง
ค่ะ ค่ะ
<laughs> ว่าแต่แบบสุดยอดจริงอนุโมทนาด้วยค่
<chuckles> ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
อนุโมทนาค่ะน้องเป้
ะ
ขอบคุณ
ค่ะค่ะกราบ